วันนี้เจมก็มารีวิวอมาโดกาเน่นะคะนำเข้าจากเกาหลีค่ะมีซัมซุงการันตีก็คือโคตรจะปลอดภัยมากๆเลยถ้าใครซื้อไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็แกะเลย จริงๆมันแกะได้สองทางก็คือมันจะมีรอยปะข้างหน้าสำหรับใครที่แบบชอบแบบให้มันเปิดข้างบนเจมก็จะชอบแกะแบบนี้ นะคะในหลอดก็จะมี10เม็ดตัวนี้มีฉายาว่ากลูต้าเม็ดฟู่ค่ะผสมกับน้ำดื่มนะคะจะเป็นเม็ดแบบนี้ เม็ดนี้นะคะมีปริมาณอยู่ที่ 4,100 มิลลิกรัมเข้มข้นแบบมากๆเลยถ้าเทียบกับต้องกินกลูต้าแบบแคปซูลประมาณ 10-12 แคปซูลเท่ากับอันนี้เม็ดเดียวนะนี่ก็ใส่ลงไปเลยเราก็รอเวลาให้มันละลายให้หมดนะคะแล้วเราก็ค่อยแบบว่าค่อยดื่มเนาะตัวของกลูต้ากาเน่เนี่ยมันก็จะมีตัวสร้างสดชื่นซ่อมแซมแล้วก็ลดในตัวของอมาโดกาเน่เรามีตัวสารตั้งต้นแอลกลูตามีนจะไปตัวกระตุ้นให้สร้างกลูตาไทโอนขึ้นมาเมื่อเรามีกลูตาไทโอนปุ๊บมันก็จะทำให้เม็ดสีผิวเมลานินของเราเนี่ยค่ะเป็นสีขาวอมชมพูมากขึ้นก็จะทำให้เราอะขาวขึ้นใสขึ้นตัวเนี้ยก็มีวิตามิน E ด้วยและพร้อมกับโคเอนไซม์ Q10 ช่วยบำรุงสมองด้วยเวลาเรากินเข้าไปจะรู้สึกว่า fresh แล้วก็สดชื่นนะคะสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้นะถ้ากินไปต่อเนื่องกินทุกวันนะจะรู้สึกได้เลยภายใน7วันจะรู้สึกว่าภูมิแพ้เราลดลงหรือว่ามันไม่ค่อยกำเริบตัวนี้ช่วยได้ก็คือกินต่อเนื่องนิดนึงก็โอเคเลยถามว่าทำไมต้องกินกลูต้าในตัวของคนเรานะคะไม่ว่าจะไปเจอสภาวะมลพิษอากาศอายุที่มากขึ้นการสร้างกลูต้าก็ลดลงทำให้เราแบบเริ่มเหี่ยวง่ายขึ้นสีผิวก็จะเริ่มแบบไม่สม่ำเสมอแล้วก็รู้สึกว่าเป็นภูมิแพ้ง่ายขึ้นตัวนี้ก็จะช่วยได้ก็คือจะทำให้เรามา fresh อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าต้องทานต่อเนื่องนิดนึงเนาะทำไมต้องเป็นน้ำทำไมถึงไม่เป็นแคปซูลเพราะว่าในปากเราอะคะจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ก็คือเมื่อเราที่เราดื่มเข้าไปอะมันจะสามารถดูดซึมได้ทันทีเลยแต่ถ้าสมมติแบบว่าเอ้ยมันยังดูดซึมไม่หมดมันลงไปที่กระเพาะด้วยน้ำของมันจะมีความเป็นกรดอ่อนๆนิดนึงเพื่อให้เป็นพวกเดียวกับกรดในกระเพาะอาหารมันโดยที่แบบว่าพอลงไปที่กระเพาะอาหารแล้วอ่ะจะไม่ถูกน้ำย่อยทำลายก็สามารถดูดซึมได้อีกชั้นหนึ่งแล้วพอไปที่ลำไส้เล็กก็คือครบถ้วน 100% เลยคุ้มมากๆแล้วสำหรับใครที่แบบเลือกที่จะทานกลูต้าตัวหนึ่งแล้วเห็นผลน่ะควรจะเลือกตัวนี้เลยบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็ตอนที่ช่วงที่เจมจะแต่งงานนะคะเจมก็จะกินกาเน่ควบคู่คอลลาเจนคู่กันมันก็ช่วยทั้งเรื่องกระดูกไปด้วยนี่ละลายหมดแล้วก็ดื่มแล้วแล้วกัน ถ้ากินอย่างนี้ทุกวันนะรับรองใสแน่
อมาโดกาเน่2แถม1ราคาเพียง 1,700 บาท